ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูส้มจะมา อธิบายเกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้านะคะ มีอยู่ทั้งหมดอยู่ สอง วิธีนะคะ วิธีแรกก็จะเป็นการผลิตไฟฟ้าระบบพลังน้ำ และวิธีที่ สอง ก็จะเป็นการผลิตไฟฟ้าระบบ พลังความร้อนนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งแยกเป็นประเภทดังนี้นะคะ ประเภทแรกก็คือเป็นการผลิต ไฟฟ้า พลังน้ำนะคะ มาดูซิว่ามันมีอะไรเอ่ยนะคะ ในการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำนะคะ ระบบพลังน้ำก็จะใช้แรงดันของน้ำนะคะ ปล่อยน้ำลงมาให้หมุนกับกังหันเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งใช้วิธีการหมุนของแกนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเอง ค่ะ การผลิตไฟฟ้าพลังน้ำนะคะ ที่เห็นชัดเจน เลยก็คือมีแค่แบบเดียวก็คือแบบ เขื่อนนะคะ ซึ่ง ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่หรือว่าเขื่อนนั่นเองนะคะ ค่ะก็คืออดูอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของเขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งน้ำก็จะอยู่ด้านบนเขื่อนแล้วก็ มีท่อส่งน้ำลงมานะคะ แล้วก็มีเครื่องกังหันน้ำทำให้เกิดพลังงาน พลังงานกลนะคะ แล้วเกิด ไฟฟ้ากระแสสลับ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ ในการสร้างกระแสไฟฟ้าจากอ่างเก็บน้ำ หรือเขื่อนที่ใหญ่อีกที่หนึ่งก็คือเขื่อนภูมิพลนะคะ อยู่ที่จังหวัดตาก เขื่อนสิริกิติ์ค่ะ อันนี้เป็นเขื่อนที่มีขนาดใหญ่เหมือนกัน จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ สำหรับ การผลิตไฟฟ้าระบบพลังงานน้ำนะคะ ก็มีแค่แค่แบบเดียวนะคะ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแบบเขื่อน เรามาดูการผลิตไฟฟ้าในระบบพลังความพลังงานความร้อนบ้างนะคะ ส่วนทั้งหมดที่ไม่ใช่เขื่อนก็จะเป็นพลังงานความร้อนนั่นเอง มาดูตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ การผลิตกระแสไฟฟ้า ระบบพลังความร้อนนะคะ ให้เรานึกถึงพลังงานเชื้อเพลิงนะคะ พลังงานนิวเคลียร์ พลังงานระบบที่เป็นความร้อนต่างๆ เช่นระบบความร้อน พลังงานความร้อนเป็นการนำเชื้อเพลิง ทำให้เกิดการเผาไหม้ แล้วนำความร้อนที่ได้ค่ะไปผลิตไฟฟ้าโดยใช้การหมุนกังหัน ซึ่งอยู่ต่อกับแกนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งตัวกังหันแบ่งออกเป็นกังหันไอน้ำและกังหันแก๊สนะคะ ในการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังความร้อนนะคะ มันจะต่างจากพลังน้ำก็คือพลังความร้อนต้องอาศัยเชื้อเพลิงทำให้เกิดความร้อนเพื่อให้เกิดการหมุนของกังหันนะคะ กังหันตัวนี้ก็จะไปสร้างไฟฟ้าเป็นพลังงานเชื้อเพลิงอะค่ะ ซึ่งแตกต่างจากระบบพลังน้ำหรือเขื่อน จะใช้เป็นแรงดันน้ำในการหมุนกังหันแทน อันนี้เป็นภาพระบบพลังงานพลังความร้อนที่ใช้พลังความร้อนใช้กังหันไอน้ำนะคะ เกิดจากกังหันไอน้ำ ในภาพนี้เป็นตัวอย่างการสร้างไฟฟ้าด้วยระบบพลังงานความร้อนที่ใช้กังหันแก๊สนะคะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นเครื่องภาพเครื่องของกังหันแก๊สหรือกังหันก๊าซนะคะ เป็นระบบเครื่องข้างใน ภาพนี้เป็นภาพขั้นตอนการทำงานของโรงงานไฟฟ้ากังหันแก๊สนะคะ จะใช้ระบบความร้อน ในส่วนภาพนี้นะคะ เป็นขั้นตอนการทำงานของโรงไฟฟ้าความร้อนร่วมนะคะ ระหว่างไอแก๊สกับไอไอน้ำด้วยความดันสูงนะคะ โครงสร้างของโรงไฟฟ้าความร้อนร่วมนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะว่ามันมีทั้งพลังงานไอน้ำร่วมกับพลังงานแก๊สนะคะ สองอย่างใช้ได้ร่วมกัน ขั้นตอนการทำงานของโรงไฟฟ้าดีเซลนะคะ ในระบบพลังงานความร้อน พลังงานนิวเคลียร์นะคะ ใช้ปฏิกิริยาของระบบนิวเคลียร์ อันนี้เป็นโรงงานไฟฟ้าระบบนิวเคลียร์นะคะ เป็นการใช้ระบบนิวเคลียร์ใช้สารเคมีนั่นเอง การผลิตการผลิตไฟฟ้าระบบพลังงานความร้อนต่อไปก็คือโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นภาพตัวอย่างโรงไฟฟ้าหอพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ภาพนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นั่นเอง พลังงานความร้อนต่อไปนะคะก็คือพลังงานพลังงานลม โดยใช้กังหันลมนะคะ หมุนเพื่อให้เกิดพลังงาน ภายในส่วนประกอบของกังหันลมก็จะประกอบไปด้วยเเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั่นเองนะคะ เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าด้วยระบบพลังงานความร้อน การผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยนะคะ ที่ใช้อยู่ปัจจุบันสามารถแบ่งเป็นสองประเภทก็คือแบบประเภทที่ไม่ใช้เชื้อเพลิง เช่นพลังงานที่ เกิดจาก เขื่อนอ่างเก็บน้ำลำห้วยนะคะ หรือจาก พลังงานแสงอาทิตย์ลมความร้อนใต้พิภพ ประเภทที่สองแบบใช้เชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า เช่น ก๊าซธรรมชาติพลังงานถ่านลิกไนต์หรือน้ำมันเตา หรือ น้ำมันดีเซลต่างๆที่ ทำให้เกิดสันดาปขึ้นมาหรือเกิดพลังงานกลต่อไปนะคะ ค่ะวันนี้ครูก็ขอจบการ อธิบายการผลิตกระแสไฟฟ้า นะคะ เพียงเท่านี้หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้และสามารถทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้เนาะจากห้าข้อ น่าจะทำได้หมด ซึ่งการผลิต กระแสไฟฟ้านะคะมีอยู่สองวิธี นั่นเองก็คือวิธี ผลิตกระแสไฟฟ้าระบบพลังน้ำ กับระบบพลังความร้อนนั่นเองนะคะ